ภูม่านฟ้า สีหนคร สมบัติมหาจักรพรรดิ บารมีองค์หลวงพ่อแดง พระอาจารย์ลำหับครูบาเพิ่มบุญ การกลับมาสร้างปราสาทหินในรอบพันปี สร้างเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาตามบัญชาสวรรค์ ปัจจุบันมีการสร้างสองแห่ง ภูม่านฟ้าสีหนคร ตำบลบ้านสิงห์ อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ อีกแห่งคือ ปราสาทหินพระปัจเจก สำนักสงฆ์วไลคีรี ตำบลหนองย่างเสือ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีติดตามงานก่อสร้างและความสวยงามความยิ่งใหญ่อลังการ เพื่อฝากไว้ในแผ่นดินไทย จงมีความสุขกับการให้ พระอาจารย์ลำหับครูบาเพิ่มบุญ